นะคะ มัวแต่ไปเดินซื้อของในรถมั่น มาถึง รถเที่ยวสามสิบห้าไปก่อน รอเที่ยวห้าสิบสองค่ะ ต้องได้เดินเข้าบ้านอีกแล้วค่ะวันนี้ มัวแต่เดินซื้อของแล้วไม่ดูเวลา รถไฟก็เที่ยวสามสิบห้าก็เลยไปก่อน วันนี้รถไม่เลทค่ะ ถ้าเลทเป็นสี่สิบก็คงจะทัน แต่ว่ามันไม่เลทไงมันออกตรงก็เลยไม่ทันรถเข้าบ้าน รอเที่ยวห้าสิบสอง ถ้าไม่ทัน ถ้าทันเที่ยวห้าสิบสองก็ไม่ทันรถเข้าบ้าน รถเข้าบ้านมัน สิบเก้าห้าสิบสี่ ออกจากที่นี่ห้าสิบสองใช้เวลาสิบนาทีเนาะ ก็ไม่ทัน